สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่องธนาวุธ ชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาดูต้นไม้มงคลนะครับ ต้นนี้ก็มีชื่อว่าต้นหงษ์สุวรรณนะครับ ราคามาแรงมากเลยนะครับผมตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กที่เราเพิ่งเพาะออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกลางนะครับ ส่วนต้นใหญ่เราเพิ่งเอาไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ เรายังไม่ได้มาถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะถ่ายรีวิวต้นใหญ่ให้ดูนะครับ พุ่มสวยมากเลยนะครับผม นี่นะครับ ต้นหงษ์สุวรรณใบเขาจะมีเอกลักษณ์นะครับ ใบเขาจะคล้ายๆเหมือนอีเหนานะครับ นี่นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ใส่หินสีแบบนี้นะครับ ตอนนั้นน้องผมเอาไปใส่นะครับ ผมยังไม่ทันเอาออกนะครับผม ผมไม่แนะนำเลยนะ เพราะมันจะทำให้ต้นไม้พวกนี้เกิดช้านะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องธนาวุธ ชาแนล ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ